อันนี้ <laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย พ่อจะรีบเลย
พ่อจะไปทุ่งนา
หนูก็จะไปด้วย โอ๊ย มันเป็นเงี้ย ทุกคนแถวนี้ไม่มีคนเลยอะแต่ว่ามีบ้านอยู่ หนึ่งกระท่อม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยตอนนี้มันสั่นมากเลยอ่ะ หน้าสั่นไปเหมือนกันแล้วนะ โอเค โอเค
ถ่ายยัง
ถ่ายอยู่เนี่ย
โอ้โหทางลำบาก
โอ๊ยทางลำวะ
อันนี้นาปู่พลนะเนี่ย
เหรอ
ใช่
มาหาปู่พลเหรอ
ปู่พลไม่ได้มามั้ง พลอยู่ที่ร้าน
ร้านอะไรอ่ะ
แต่ว่านาแปลงเนี้ยปู่พลเขามาทำไว้
โอ้ปู่พลนะ ปู่พล โอ้ยโอ้ย พ่อจะขับขึ้นเหรอ
<laughs> โอเคถึงแล้วปิดก่อน
โอ เคแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวจะไปถ่ายทุ่งนาแล้วอ่ะไป
ใช่
เดินขึ้นไปบนระวังนะ
ทำไม
อ่ะตรงนี้ก็พอแล้วลูก เดี๋ยวไม้หัก
นี่นะทุ่งนา
ช้าๆสิครับ
ทุ่งนาสวยๆเลยบรรยากาศก็สวยนะ โอเค
เอามา
มันนี่ไง หนูจะถ่ายตอนนะ โอเคแป๊บนึง
ก็เดี๋ยวพาขึ้นไปบนนู้นไง
หนูกลัวตก ปู่พล อันนี้
ปิดก่อนเครื่องร้อนมากแล้ว
ยังยังไม่ร้อนเลย
อ่ะเดี๋ยวพ่ออุ้มขึ้นไปบนนู้นมา
หนูกลัว